ตรงนี้เป็นประตูเข้าของทางห้องน้ำนะครับ เราจะนะครับต้องบอกว่าเราจะเลยนะ ไม่ทำประตูห้องน้ำเนี่ยครับทำประตูเข้าห้องน้ำเนี่ยให้ไปตรงกับประตูหน้าบ้านคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้ก็คือประตูหน้าบ้านตากล้องหันกล้องออกไปหน่อยนี่คือประตูหน้าบ้านหันกลับมาวนกลับมานี่เลยเนี่ยถ้าประตูห้องน้ำอยู่ตรงนี้คุณจะได้พื้นที่ห้องน้ำเยอะก็จริงนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเขาไม่ค่อยนิยมกันนะครับเขาจะเอาประตูห้องน้ำเนี่ยหลบมาไว้อีกมุมหนึ่ง นะเพราะว่าเรื่องของหยินเรื่องของหยางอะไรพวกนี้ผมไม่รู้ว่าการถ่ายเทนะครับพวกธาตุอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะแบบตรงกับประตูแล้วมันจะดีหรือไม่ดี แต่ส่วนมากแล้วนะครับจะไม่ดีแนะนำอย่างนี้ก่อน ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมกำลังศึกษาอยู่เรื่องของหลักฮวงจุ้ยนะช่องชาร์ปตรงนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเช่น ถ้าคุณทำเคาน์เตอร์ยาวมาสมมตินะคุณทำเคาน์เตอร์ยาวมาแบบนี้ คุณจะเหลือทางเดินเนี่ยแค่นี้เองประมาณสัก50 เซนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานหรือใช้ชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างลำบากดังนั้น เราจะต้องเว้นระยะจากมุมเคาน์เตอร์นะครับให้มีช่องทางเดินตรงนี้ก็คืออย่าให้เคาน์เตอร์เนี่ยไปขนานกับช่องชาร์ปหรือไปวางต่อจากช่องชาร์ปมันจะเดินไม่ได้ ช่องเดินตรงนี้เดินสบายๆคุณผู้ชมดูได้เลยผมเดินสบายๆเห็นนะ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบางกอกบูเลอวาร์ดดอนเมืองแจ้งวัฒนะหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
หมู่บ้านบางกอกบูเลอวาร์ดดอนเมืองแจ้งวัฒนะนะครับต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเราเคยได้งานไปแล้วนะก็คือ2หลังหัวมุมนู่นเลยนะครับไกลๆเลย เนาะก็เป็นงานที่แบบต่อเติมหลังบ้านเหมือนกันนะครับต้องบอกว่างานต่อเติมหลังบ้านกับงานต่อเติมหน้าบ้านเนี่ยมันเป็นงานต่อเติมที่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่ซื้อบ้านหรือว่าจัดสรรนะครับก็นิยมทำกันเนาะเพราะว่าเพิ่มพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ ในงานต่อเติมเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าคุณไม่รีบทำวันนี้นะครับทำเขาเรียกว่าอะไรทำปีหลังๆนานๆไปเนี่ยราคาก็ปรับขึ้นนะครับตามเงินเฟ้อตามค่าแรงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าบ้านนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาสร้างมาเนี่ยก็คือเน้นเป็นหน้ากว้างคุณผู้ชมสังเกตนะอันนี้หน้ากว้างมากเลยนะครับจอดรถนี่ตรงนี้2คันแบบสบายๆแล้วก็ยังมีพื้นที่เทอร์เรสอีกนะครับในส่วนของหน้าบ้าน แต่ต้องบอกว่าบ้านเนี่ยนะครับเขาสร้างเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยกว้างจริงแต่ว่าเนื้อที่ที่ดินเนี่ยเท่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะไปลดพื้นที่ในส่วนของความลึกนะดังนั้นตัวบ้านเนี่ยนะครับเน้นหน้ากว้างแต่ความลึกเนี่ยตัวบ้านจะไม่ได้ลึกเลยนะครับต้องบอกว่าตัวบ้านนี่ตื้นมากๆดังนั้นคุณอาจจะเห็นว่าหน้าบ้านเนี่ยหลังใหญ่แต่พอเดินเข้าไปแล้วนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากจนขนาดนั้นนะครับก็คือไม่ได้เยอะเท่ากับหน้าบ้านนั่นแหละต้องบอกว่าเปรียบเทียบกันแล้วนะครับบ้านสมัยใหม่เนี่ยเน้นหน้ากว้างแต่ท้ายสั้นตรงนี้ก็จึงเป็นปัญหาตรงที่ว่าเวลาคุณลูกค้าซื้อบ้านแล้วเนี่ยพื้นที่ใช้สอยอาจจะแบบไม่เต็มกำลังเนาะบางทีเราเห็นหน้าบ้านกว้างๆแล้วเราก็จินตนาการว่า บ้านเราเนี่ยหลังใหญ่มาก แล้วเราจะสามารถอยู่ได้แบบหลายคนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลังบ้านเนี่ยสั้นพอหลังบ้านสั้นเสร็จเนี่ยเขาจึงมีพื้นที่เหลือเอาไว้สำหรับงานต่อเติมนะครับ งานต่อเติมเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยต่อเติมได้ทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับ ต้องบอกว่าหลังบ้านเนี่ยนะครับโดยส่วนมากแล้วเขาจะเว้นระยะจากตัวบ้านนะครับออกไปก็ประมาณสัก 2 เมตรนิดๆนะครับก็คือตามกฎหมายก็คือ 2 เมตรนั่นแหละ แต่ถ้ามันเป็นบ้านเดี่ยวนะครับต้องเว้นระยะจากรั้วโครงการนะครับในการก่อผนังเนี่ยก็คืออย่างน้อย 50 เซนติเมตรเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังนะครับว่าหลังเนี้ยเขามีการออกแบบและต่อเติมยังไง แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยต่อเติมก็คือเต็มเต็มเขาเรียกว่าอะไรอะเต็มพื้นที่เลยก็คือเต็มตัวบ้านเลย ก็จะมีแบ่งเป็นทั้งหมด 3 โซนนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งให้ดูด้านหลังตามมาครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณหลังบ้านนะ ตรงนี้เป็นรั้วบ้านนะครับรั้วระหว่างบ้านเรากับเพื่อนบ้าน และผนังตรงนี้เป็นผนังที่เราก่อใหม่นะครับเราต้องบอกว่าในการต่อเติมเนี่ยถ้าเราเว้นระยะจากรั้วมา 50 เซนติเมตรเนี่ยก็คือถูกต้องตามกฎหมาย แต่ต้องบอกว่าเว้นแค่ผนังนะครับก็พอแต่ชายคาเนี่ยเราสามารถเลยออกมาได้นะครับแต่เลยออกมาที่นี้คือห้ามเลยรั้วนะจะต้องอยู่ภายในรั้วของเรานะดังนั้นเนี่ยบางคนเข้าใจผิดนะครับบางคนมองว่าชายคานะครับชายหลังคาเนี่ยจะต้องเสมอกันจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับเลยออกจากผนังมาได้นะไม่ได้ผิดกฎแต่อย่างใด แต่ว่าคุณจะต้องใส่รางน้ำด้วย อย่างรางน้ำที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับแล้วก็จะมีท่อระบายน้ำอย่างหลังเนี้ยหน้าบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยกว้างประมาณผมเดาแล้วกันนะ ที่เราต่อเติมเนี่ยน่าจะมีประมาณ 15 เมตรได้นะครับซึ่ง 15 เมตรเนี่ยท่อระบายน้ำต้องใช้ท่อขนาดใหญ่ แล้วก็ต้องบอกว่าเรามีท่อระบายทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับตั้งแต่ท่อที่ 1 ตรงนี้เลย นะท่อไปเริ่มเลยเห็นไหมแล้วก็ยาวไปถึงสุดนู่นเลยคุณผู้ชมนะก็จะมีทั้งหมด 4 step นะครับทีนี้ในการต่อเติมอย่างที่ผมบอกเนี่ยประมาณ 15 เมตรเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูด้านนี้ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณหลังบ้านนะครับซึ่งในงานต่อเติมอย่างที่ผมเรียนได้ทราบนะถ้าเว้นระยะ 50 เซนติเมตรแล้วเนี่ยคุณจะได้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยลดลงอยู่แล้วนะครับดังนั้นพื้นที่จะค่อนข้างจำกัดเนาะเคาน์เตอร์ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์สำหรับแบบเอาไว้ล้างจานแบบง่ายๆ ไม่ได้ทำครัวไม่ได้ทำอะไร ก็คือเอาไว้สำหรับ ให้แม่บ้านนะครับให้ maid เนี่ยมาทำความสะอาดบริเวณโซนตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะมันมีพื้นที่จำกัดเนาะอย่างตรงนี้ติดช่องชาร์ปนะครับช่องชาร์ปหมายความว่าอะไรหมายความว่าตรงนี้ข้างในมันจะมีท่อระบายน้ำท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งของ ข้างบนบ้านชั้น2นะครับเขาจะหล่นมาตรงนี้พอหล่นมาตรงนี้เสร็จเนี่ยนะครับระบบท่อก็จะถูกฝังดินยกตัวอย่างเช่นอย่างตรงนี้นะครับ มันก็จะมีพวกบ่อดักไขมันฝาสเตนเลสนะครับที่เราทำการเอาไว้ service นะครับก็จะมีบ่อดักไขมันถังแซสอะไรต่างๆนะครับจะถูกปล่อยลงมาจากช่องชาร์ปนะครับช่องชาร์ปตรงนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเช่น ถ้าคุณทำเคาน์เตอร์ยาวมาสมมตินะคุณทำเคาน์เตอร์ยาวมาแบบนี้ คุณจะเหลือทางเดินเนี่ยแค่นี้เองประมาณสัก 50 เซนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานหรือใช้ชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างลำบากดังนั้น เราจะต้องเว้นระยะจากมุมเคาน์เตอร์นะครับให้มีช่องทางเดินตรงนี้ก็คืออย่าให้เคาน์เตอร์เนี่ยไปขนานกับช่องชาร์ปหรือไปวางต่อจากช่องชาร์ปมันจะเดินไม่ได้ ช่องเดินตรงนี้เดินสบายๆคุณผู้ชมดูได้เลยผมเดินสบายๆเห็นนะ นี่เดินสบายๆนะครับ ซึ่งช่องตรงนี้ผมบอกนิดนึงว่านะครับในการที่จะให้มัน ใช้งานได้จริงนะครับเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยนะครับควรที่จะวัดตั้งแต่มุมเคาน์เตอร์จนถึงช่อง เหลี่ยมของช่องชาร์ปตรงนี้นะครับอย่างน้อยๆในมุมมองของผมนะมีสักประมาณ 60-70 เซนนะครับกำลังดี เดินออกมานิดนึงคุณผู้ชม ต้องบอกว่าตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านแยกโซนนะก็คือจะมีประตูกระจกสไลด์กั้นนะครับต้องบอกนี้ก่อนงานเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในงวดของการเก็บ detail นะครับเก็บ detail หมายความว่าทำความสะอาดเก็บสีเก็บยาแนวอะไรประมาณนี้ บางงานอาจจะยังไม่เรียบร้อยแล้วอย่างตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกเลย อันนี้เป็นสติกเกอร์ใหม่ๆนะครับนะเราใช้อลูเมตนะครับในการติดตั้งอลูมิเนียม ประตูนี้เราก็ติดให้นะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวงานส่งมอบงานแล้วเราก็จะทำการรื้อทำความสะอาดก็คือลอกสติกเกอร์ออกนี่แหละเนาะเดินมาอีกนิดนึงคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นโซนโปร่งแล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นหลังคาโปร่งแสงนะครับก็คือหลังคาโพลีชีทนะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยทำโซนตรงนี้เป็นโซนซักล้างแล้วก็ตีเป็นระแนงโปร่งแต่ระแนงตรงนี้มันเป็นสลับด้าน ในมุมมองของผมนะถามว่ามันส่วนตัวไหมก็ส่วนตัวนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยอากาศมันจะ flow น้อยกว่าระแนงที่เรียงกันเป็นชั้นๆนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันโซนตรงนี้ยังไม่ได้สุดคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเรามีผนังตรงนี้กั้นอยู่นะครับจริงๆแล้วผนังตรงนี้เนี่ยเราทำการต่อเติมห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำของเราเนี่ยจะเข้ามาจากห้องนอนผู้สูงอายุนะครับก็คือด้านของในตัวบ้านนะครับซึ่งจริงๆแล้วด้านของในตัวบ้านเนี่ยจะไม่มีห้องน้ำนะครับจะเป็นห้องนอนเปล่าๆดังนั้นเนี่ยเราใช้พื้นที่หลังบ้านสำหรับการต่อเติมห้องน้ำแล้วก็ไม่ได้ทำให้เข้าจากหลังบ้านนะครับทำให้เข้าจากในตัวบ้านได้เลยเนาะซึ่งงานต่อเติมประเภทนี้นะครับผมแนะนำนิดนึงก่อนว่าฐานรากทั้งหมดนะครับก็คือตั้งแต่ ห้องครัวนู่นเลยนะครับที่เราเดินมาตอนแรกห้องครัวตรงนี้เลยนะครับเราใช้งานฐานรากคือใช้เป็นเสาเข็มไมโครไพล์จะดีที่สุดผมแนะนำนะถ้าคุณต้องการต่อเติมแบบจัดเต็มแบบนี้นะครับใช้ไมโครไพล์ให้หมดเลยโซนตรงนี้นะครับไมโครไพล์ยาวมาเลย แล้วก็ยาวมาถึงแม้กระทั่งโซนแบบเปียกเขาเรียกว่าโซนเปียกตรงนี้เรียกว่าโซนเปียกแล้วกันโซนซักล้างอ่ะนะฮะอากาศถ่ายเทได้อะไรได้อย่างเงี้ยตรงนี้ก็ไมโครไพล์เหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังของผมตรงนี้ที่คุณยังมองไม่เห็นนั่นก็คือห้องน้ำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไมโครไพล์ฐานรากเดียวกันหมดเลย ซึ่งห้องน้ำตรงนี้นะครับเราจะลงเสาเข็มไมโครไพล์เพื่อที่รับถังแซดด้วยนะครับแล้วก็ไมโครไพล์เพื่อที่จะรับโครงสร้างของงานต่อเติมด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะก็คือคุณจำมุมนี้ไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับอันนี้คือตัวบ้านลูกค้า ตัวบ้านลูกค้าก็กำลังทำงาน built-in อยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าบ้านลูกค้าเนี่ยนะครับทางนี้เนี่ยจะเป็นทางที่สามารถเข้าไปที่ห้องนอนผู้สูงอายุได้นะครับตรงนี้ก็เป็นประตูสไลด์เนาะ อันนี้เป็นงาน built-in นะครับเดินเข้ามาตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตนะว่า ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับอาจจะรกๆหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของงานช่างบิวนะครับเราทำต่อเติมข้างหลังอย่างเดียวนะตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นประตูออกไปหน้าบ้านคุณสังเกตไหมตรงนี้หน้าบ้านแล้วมองไปหน้าบ้าน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ยเขาทำเป็นคล้ายๆกับห้องอเนกประสงค์อ่ะก็คือเอามานั่งเล่นได้พักผ่อนได้อะไรได้ แต่ว่าถ้าคุณต้องการทำเป็นห้องนอนจริงๆแล้วนะครับยิ่งเป็นห้องนอนผู้สูงอายุเนี่ยผมแนะนำว่าจะต้องมีห้องน้ำในตัวนะครับทำยังไง เดิมทีนะครับตัวอาคารเป็นแบบนี้คุณสังเกตตรงนี้ไหมตรงนี้คือวอลเปเปอร์ นะครับ มาดูใกล้ๆตรงนี้ wallpaper ตรงนี้ผนังที่เราก่อใหม่คุณตรงนี้ไว้นะ เดิมทีแล้วเนี่ยผมบอกนิดนึงว่านะครับตรงนี้จะมีนะครับอิฐมวลเบากั้นอยู่นะครับก็คือมีผนังอ่ะตรงนี้มีผนังหมดเลยไม่ได้เปิดโล่งนะตรงนี้มีผนังเราทำการทุบผนังออกนะครับทุบผนังออกแล้วก็ทำเป็นช่องประตูนะครับเพื่อที่จะ เดินนะครับออกมาที่ด้านหลังได้โซนด้านหลังตรงนี้คุณผู้ชมผนังอันนี้จะเป็นผนังเดียวกับตอนที่ผมยืนอยู่โซนซักล้างใครจำกันได้บ้างเมื่อกี้เลยเป็นผนังที่เราทำการกั้นปิดเอาไว้กับโซนซักล้าง ซึ่งห้องตรงนี้คุณผู้ชมเดินออกมานิดนึงนะครับตรงนี้ทำเป็นช่องทางเดินช่องทางเดินเนี่ยเราใช้พื้นที่อยู่ประมาณแค่1 เมตรนะครับหรือเต็มที่ไม่เกินเมตร 20พอแล้วไม่ต้องเอาใหญ่มากช่องทางเดินตรงนี้นะครับจะนำเราไปสู่ตรงนี้เลยมุมนี้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นประตูเข้าของทางห้องน้ำนะครับเราจะนะครับต้องบอกว่าเราจะเลยนะไม่ทำประตูห้องน้ำเนี่ยครับทำประตูเข้าห้องน้ำเนี่ยให้ไปตรงกับประตูหน้าบ้าน คุณผู้ชมนะครับตรงนี้ก็คือประตูหน้าบ้านตากล้องหันกล้องออกไปหน่อยนี่คือประตูหน้าบ้านหันกลับมาวนกลับมานี่เลยเนี่ยถ้าประตูห้องน้ำอยู่ตรงนี้คุณจะได้พื้นที่ห้องน้ำเยอะก็จริงนะครับแต่ส่วนมากแล้วเขาไม่ค่อยนิยมกันนะครับเขาจะเอาประตูห้องน้ำเนี่ยหลบมาไว้อีกมุมหนึ่ง นะเพราะว่าเรื่องของหยินเรื่องของหยางอะไรพวกนี้ผมไม่รู้ว่าการถ่ายเทนะครับพวกธาตุอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะแบบตรงกับประตูแล้วมันจะดีหรือไม่ดีแต่ส่วนมากแล้วนะครับจะไม่ดีแนะนำอย่างนี้ก่อนซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมกำลังศึกษาอยู่เรื่องของหลักฮวงจุ้ยนะตรงนี้คือห้องน้ำเหมือนกัน โซนตรงนี้คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมจำเอาไว้ก็คือมันเป็นพื้นที่หลังบ้านอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเราทำการต่อเติมตั้งแต่เคาน์เตอร์ครัวยาวมาถึงโซนซักล้างแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอันนี้คือหลังบ้านตลอดทางเลยนะตลอดทางเลยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำตรงนี้เราแยกโซนเปียกแห้งด้วยแล้วต้องบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานนี่คือก็ถูกใจผมนะครับตรงนี้เป็น ต้องบอกว่าเรายังไม่เดินสายนะคุณผู้ชมอย่าไปตกใจเราเอามามัดไว้เฉยๆจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นบล็อกไฟใส่ไว้นะครับเผื่อเครื่องทำน้ำอุ่นมาติดตั้งก็จะได้ติดตั้งได้เลยนะครับสายไฟตรงนี้ยังไม่มีไฟฟ้านะครับสังเกตนะครับก๊อกเนี่ยเราเอาฝังผนังหมดเลยอย่างตรงนี้เนี่ยใช้เป็นของอะไรเอ่ยเปิดน้ำเปิดน้ำได้แล้วตรงนี้ใช้เป็นของอเมริกันนะครับมาดูใกล้ นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ต่อจากผนังเลยนะครับกระเบื้องก็ปูจากผนังตรงนี้ทำเป็นชาร์ปนะครับสามารถฝังท่อไว้ในผนังได้นะแล้วก็มุมตรงนี้นะครับเป็นหน้าต่างนะครับที่จะเปิดระบายอากาศออกไปนะก็คือจะไม่เหม็นอับแล้วก็ด้านบนตรงนี้เราทำเป็นพัดลมดูดอากาศด้วย <coughs> พัดลมดูดอากาศฝังฝ้าตรงนี้เป็นส่วนของสุขภัณฑ์ นะครับซึ่งใครที่อยากต่อเติมห้องน้ำก็ต้องบอกว่ามันจะต้องมีการจัดฟังก์ชันนะเนาะโดยส่วนมากแล้วคุณผู้ชมสุขภัณฑ์เนี่ยจะใกล้ๆกับอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็จะต้องมีการเว้นระยะมาเพื่อที่จะทำการอนาคตเนี่ยกั้นกระจกสไลด์ได้แล้วก็พื้นตรงนี้ drop step นะคุณผู้ชมนะสังเกตพื้นด้านล่างตรงนี้ได้เลยมีการ drop step ลงมาแล้วก็ตรงนี้จะมี floor drain เอาไว้ระบายท่อน้ำทิ้งนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะ ตั้งถัง SAT นะครับหรือถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยใหม่นะครับซึ่งจะตั้งไว้บริเวณ นี่เลยครับชักโครกตรงนี้เลยนะครับอ่างล้างหน้าก็เช่นกันอ่างล้างหน้าก็จะมีเรื่องของท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งตรงนี้เราทำเสร็จแล้วเราซีลไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดความเสียหายเนาะแล้วข้างบนตรงนี้นะครับเราทำเป็นแท่นวางสามารถวางของได้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะต้องแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะมีโทรศัพท์มีอะไรพวกนี้นะครับคุณก็สามารถวางได้หรือเป็นพวก ของใช้เล็กๆน้อยๆกุญแจรถสามารถวางได้ ตรงนี้ใช้ประโยชน์ได้หลายต่อแต่จริงๆแล้วที่เราทำเนี่ยมันคือช่องชาร์ปสำหรับฝังท่อฝังระบบท่อจะอยู่ใต้ผนังตรงนี้หมดเลย มีการ drop ผนัง นะครับไปด้วยนะครับมีการ drop ผนังออกไปด้วย แล้วตรงนี้ก็เป็นการเบิ้ลผนังออกมานะครับทั้งหมดนี้นะครับเราจะควบคุมด้วยระบบ สวิตช์ไฟนะครับฝังผนังทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์ด้วยตรงนี้ ประมาณนี้นะครับทั้งหมดนี้ก็คืองานต่อเติมนะครับโดยประมาณก็คือหน้าบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยกว้างประมาณสัก 15 เมตร โดยประมาณแล้วกันนะครับก็ต่อเติมยาวตั้งแต่ เคาน์เตอร์ครัวนะครับมาถึงโซนซักล้างแล้วก็มาถึงห้องน้ำห้องนี้นะครับเราสามารถทำบริเวณหลังบ้านเนี่ยดัดแปลงตามที่คุณลูกค้าต้องการได้เลย โดยมาตรฐานโครงสร้างงานฐานรากนะครับเสาเข็มไมโครไพล์และทั้งหมดนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเป็นงานต่อเติมนะครับก็คือเต็มตัวบ้านเลยคุณสังเกตนะว่าตัวบ้านคุณลูกค้าเนี่ยนะครับเว้นจากรั้วด้านข้างเนี่ยนะครับแทบแบบเล็กมากๆเลยนะครับมีพื้นที่ประมาณแค่2 เมตรเอง แต่ว่าด้วยหน้าของเขาเนี่ยกว้างเราจึงต่อเติมได้เป็นแนวยาวมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็ฝากผลงานไว้ด้วยละกันสำหรับใครที่จะต่อเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องอเนกประสงค์ห้องน้ำโซนซักล้าง รวมกันหลังบ้านได้หมดเลย แบ่ง partition กันนะครับตามใจชอบเรามี project planner คอยให้คำปรึกษาด้วยนะครับสนใจต่อเติมก็ add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ หรือโทรที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับ project planner เราจะเข้ามาแนะนำที่หน้างานให้กับคุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าต้องการยังไงแบบไหนนะครับเช่นคุณลูกค้าแคปหน้าจอคลิปนี้ไว้ต้องการแบบนี้เลย เดี๋ยว project planner ก็จะไปปรึกษากับทาง manager ว่าเราเคยทำหลังนี้ยังไงบ้าง ให้คำปรึกษาลูกค้ายังไงดีอะไรประมาณนี้นะครับ add ไลน์มาก่อนไม่ทำไม่เป็นไรปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าให้มาสำรวจหน้างานมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้น 2,000 บาทนะครับประมาณนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ